แล้วมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย ข้อที่หนึ่งพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าขึ้นช่ายขึ้นช่าย ขึ้นช่ายจัดเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูง สามารถป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดได้เป็นอย่างดี รวมทั้งยังสามารถช่วยหลอดเลือดขยายตัวได้ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดความดันโลหิต ช่วยรักษาความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิต การรับประทานขึ้นช่ายนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญ ปัญหาความดันโลหิตในระยะเริ่มแรก หรือผู้ที่มีแนวโน้มว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรรับประทานขึ้นช่ายเป็นประจำ จะช่วยควบคุมความดันโลหิตได้อู้ยและต่อจากนี้เราควรทานอะไรอีกพี่ปลา ที่จะช่วยให้สุขภาพของเราดีและความดันโลหิตสูงไม่เป็นปัญหาที่รุนแรง ข้อที่สองมะรุม มะรุมถือเป็นพืชสมุนไพร พื้นบ้านที่นิยมทำมาเป็นแกงส้ม โอ้โห ในฝักของมะรุมนั้นสามารถช่วยลดไขมันและคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ การที่เรารับประทานฝักและใบมะรุมเป็นประจำ จะสามารถช่วยลดความดันและรักษาโรคความดันโลหิตสูง รวมทั้งยังสามารถช่วยรักษาโรคโลหิตจางและเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอวัยได้เป็นอย่างดีมะรุมมะรุมต้องหามาทาน ข้อที่สามมันฝรั่งมันฝรั่งอู้หลายคนคงชอบทานมันฝรั่ง แต่ไม่รู้ว่ามันฝรั่งที่เราทานนั้นมันมีประโยชน์มากมายวันนี้พี่ปลามีคำตอบมาให้มาฟังกันเลย มันฝรั่งถึงแม้ว่ามันฝรั่งจะเป็นผักที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง แต่หากเราทานมันฝรั่งในปริมาณที่ไม่มากเกินไปรวมถึงไม่ทานรับมันฝรั่งแบบกินแบบทอดๆก็จะช่วยเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของเราได้ เพราะมันฝรั่งจะช่วยสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงและป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแข็งตัว ช่วยลดไขมันสามารถช่วยป้องกันโรคโลหิตจางและป้องกันโรคหวัดได้อีกด้วย เนื่องจากในมันฝรั่งมีวิตามินซีสูง เราจะเห็นเลยว่ามันฝรั่งมันมีประโยชน์ และถ้าเรารับประทานมันฝรั่งให้เป็น เราสามารถนำมันฝรั่งนี้มาทำอาหารได้หลายอย่างแกงจืด สตูหรือว่ามันต้มมันฝรั่งกินนี่สุดยอดจริงๆ ข้อที่สี่แตงกวา แตงกวาจัดเป็นผักที่มีปริมาณของน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างจะเยอะ เวลาเรารับประทานแตงกวาทำให้เรารู้สึกสดชื่น โอ้โห แน่นอน เพราะแตงกวาเนี่ยมันมีน้ำการที่ร่างกายเราได้น้ำเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นมากๆ แตงกวาสุดยอดจริงๆ ช่วยดับกระหายและช่วยลดไข้ นอกจากนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกว่าแตงกวายังสามารถช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย และช่วยลดอาการบวมน้ำ ลดอาการปัสสาวะไม่ออก รวมถึงแตงกวายังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ สามารถช่วยแก้การท้องผูกและปรับระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ถ้าใครชอบรับประทานแตงกวาจะรู้ว่าแตงกวามีประโยชน์สุดยอดและยอดเยี่ยมมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปลาอยากจะบอกทุกๆคนเลยบอกว่า การที่เราจะทานแตงกวาทานแกงจืดแตงกวาก็ได้ผัดแตงกวากับไข่ก็ได้หรือรับประทานกับข้าวผัดนี่สุดยอดจริงๆข้อที่ห้ากะหล่ำปีกะหล่ำปีกะหล่ำปีไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือม่วงแดงก็อุดมไปด้วยวิตามินมากมายซึ่งสารอาหารที่สำคัญคือกรดทาทาริกสารชนิดนี้สามารถช่วยยับยั้งเปลี่ยนแปลงน้ำตาลในร่างกายไม่ให้กลายเป็นไขมันทำให้ช่วยลดน้ำหนักและลดคอเลสเตอรอลได้กะหล่ำปียังมีสารแอนโทไซยานินซึ่งสามารถที่จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดช่วยลดความดันโลหิตสูงและลดไขมัน แอล ดี แอล ได้ข้อที่หกอือหือเรารู้จักกะหล่ำปีละกะหล่ำปีทำแกงจืดก็อร่อยกะหล่ำปีทำอะไรก็ข้อที่หกผักกาดขาวผักกาดขาวเป็นผักที่หลายคนชอบมากและผักกาดขาวมีประโยชน์อย่างไรเรามาฟังในเรื่องของผักกาดขาวกันเลยว่าสุดยอดอย่างไรแน่นอนผักกาดขาวผักกาดขาวจัดเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงซึ่งนอกจากจะช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้แล้วแคลเซียมยังทำหน้าที่ในการช่วยลดความดันโลหิตและช่วยเสริมความแข็งแรงของผนังหลอดเลือดได้ด้วยนอกจากนี้สรรพคุณที่ช่วยบำรุงเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงมากขึ้นช่วยขับปัสสาวะช่วยแก้อาการบวมน้ำและช่วยบำรุงร่างกายของเราด้วยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเด็กๆหลายคนไม่ชอบทานผักกาดขาวเนื่องจากผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ให้เด็กทานผักตั้งแต่เล็กๆอันนี้สำคัญมากพ่อแม่ทุกคนควรจะกระตุ้นให้เด็กทานผักและการทานผักเป็นสิ่งที่ดีพี่ปลามีเรื่องเล่าในบางครอบครัวนี้พ่อแม่ไม่ให้ลูกทานผักไม่ไม่ใช่ไม่ให้ทานคือพ่อแม่ไม่ชอบทานก็เลยไม่ทำกับข้าวที่มีผักเลยเด็กก็จะไม่เคยทานผักพอเด็กไม่เคยทานผักแล้วมันจะเกิดภาวะอะไรขึ้นเด็กจะมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยไม่ควรที่จะทานแบบไม่ทานไม่เป็นอะค่ะก็เลยทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงและที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยว่าผักในแต่ละชนิดมันมีประโยชน์อย่างไรเด็กหลายคนหรือผู้ใหญ่ที่โตขึ้นมักมีปัญหาเรื่องท้องผูกขับถ่ายไม่ออกเนื่องจากไม่เคยทานผักไม่เคยทานสารต่างๆเหล่านี้แล้วก็เกิดอันตรายกับร่างกายของเราเองเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องเล่าเวลาที่เราเห็นคนที่เจ็บป่วยมันพอเราทักประวัติแล้วเราสืบประวัติไปก็จะรู้เลยว่าเกิดจากการที่ทานอาหารไม่มีประโยชน์และไม่ได้ดูแลตัวเองอันนี้สำคัญมากๆข้อที่เจ็ดแครอทบำรุงร่างกายและผิวพรรณให้แข็งแรงเพราะแครอทสามารถช่วยบำรุงผิวให้สดใสช่วยทำให้ผิวแข็งแรงและปกป้องเซลล์ผิวไม่ให้แสงแดดทำร้ายนอกจากนี้แครอทยังช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดมีประสิทธิภาพช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงแครอทยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจและก็ภาวะหัวใจที่ล้มเหลวได้พี่ปลาอยากจะบอกเลยความดันโลหิตสูงนอกจากที่เราจะดูแลตัวเองด้วยการรับประทานอาหารแล้วการดูแลสุขภาพก็สำคัญ ควรที่จะตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปี และที่สำคัญมากๆคือ การดูแลสุขภาพตัวเองไม่ให้เครียดจนเกินไป ยิ่งในภาวะปัจจุบันหลายคนจะเครียดมาก เครียดจากการที่ไม่รู้ว่าจะดำรงชีวิตในปัจจุบันอย่างไร ให้ผ่านในทุกๆภาวะ หรือผ่านผ่านในทุกๆวิกฤต ดูแลสุขภาพวัดความดันโลหิต และที่สำคัญหลายคนมีคำถามมาถามถามพี่ปลาว่า วัดความดันโลหิตแล้วทำไมค่าความดันโลหิตที่วัดที่บ้านไม่เท่ากับที่โรงพยาบาล วัดที่โรงพยาบาลจะสูงกว่า อันนั้นเป็นภาวะปกตินะคะ ส่วนหนึ่งที่มักจะเจอ เพราะว่าหลายคนเราเวลาที่ไปโรงพยาบาลจะเกิดภาวะที่ตื่นเต้นและกลัว เมื่อตื่นเต้นและกลัวจะไม่สามารถที่จะ เรียกว่าควบคุมความตื่นเต้นได้ ค่าความดันโลหิตออกมาจะสูงกว่าปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาอยากจะบอกทุกๆท่านเลยว่า ถ้าเราวัดความดันโลหิตที่บ้านเป็นประจำทุกวันแล้วจดใส่กระดาษแล้วส่งไปให้แพทย์ดูเวลาที่เราไปตรวจสุขภาพ แพทย์จะได้พิจารณาว่าความดันโลหิตที่แท้จริงเราเป็นอย่างไร การรับประทานอาหารคือส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการดูแลตัวเอง และการวัดความดันโลหิตประจำเป็นสิ่งที่สำคัญ เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน มาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ ลุยพันเอกค่ะ